เราจะร่วมกัน เป็นหุ้นกัน ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปรารภไว้หลวงปู่เยื้อง ว่าอยากทำนี่ทางบิณฑบาตทางอะไรรอบสระนี่สระน้ำเนี่ย เห็นประโยชน์ ที่ทรงคุณค่า เพราะว่าครูบาอาจารย์มาก็ได้มาใช้ พวกเราก็ได้มาใช้ อย่างน้อยพวกเราก็ได้มาทาน มาใส่บาตรครูบาอาจารย์มา เวียนไปเวียนมาตลอดปี เราเห็นประโยชน์ตรงนี้ เราจะร่วมกันเป็นหุ้นกัน พระ ไม่มีเงินแต่ มีแรง มีศรัทธาเหมือนกันหลวงตากล่าวว่าจะทำให้เสร็จไม่เกิน1 เดือน ทั้งมุงทั้ง ทำให้ดี และก็ปูกระเบื้องด้วย เห็นประโยชน์ตรงนี้ร่วมกับหลวงตาอยู่ มันประโยชน์เยอะ มีคนฟังเยอะ มีกำลังใจเยอะ วันนี้ตั้งใจมาพาพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาด้วยขนอุปกรณ์มาขาดแต่เหล็กเราเนี่ย เห็นประโยชน์จริงๆ งั้นไม่ยกมาหรอก และไม่ได้บังคับมานะ มาด้วยความศรัทธา มาด้วยความเต็มใจ พวกเราเป็นพระนักปฏิบัติจริงๆ ทำเพื่อศาสนา ใครอยากร่วมนะยกมือใช้ไฟได้ เราจะเดินไปหาท่านเนาะหรือคนอยู่ทางบ้าน อยากร่วมบริจาคเนาะคนละ10 บาทก็ได้5 บาทก็ได้ นะเป็นหุ้นส่วนกัน แต่การทำบุญเนี่ยเราต้องรู้ตัวเอง ไม่ใช่ทำให้ตัวเองแล้วทำแล้วเดือดร้อนไม่เป็นบุญหรอกทำแล้วต้องทำด้วยความศรัทธาและก็แบ่งทำนะไม่ใช่ทำจนเดือดร้อนอย่างเพราะฉะนั้น เราจะเป็นหุ้นส่วน ทำให้เสร็จภายใน1 เดือน